เราหลุดออกจากการแพทย์แล้วครับ และทีนี้ก็จะมาอยู่รอบตัวที่บ้านท่านนะครับผมว่าเอ๊ะนะสมัยนี้ เทคโนโลยีต่างๆครับว่าสามารถเอาไปใส่ที่บ้านได้ไหมก็จะบอกว่าก็มีอะครับผมอันที่แน่ชัดสุดเลยก็คือตัวบ้านอัจฉริยะ แต่ว่าตัวเทคโนโลยีตัวนี้ครับมันจะค่อนข้างซับซ้อนผมขอใช้คำว่าซับซ้อนมากครับผมอาจจะต้องใช้เวลาศึกษานานพอควรเลยครับผมหลายๆท่านก็เคยได้ยินเนาะว่าเอ้ยอยากเข้าบ้านไปแล้วไม่ต้องกดสวิตช์อะไรเลย ออกสั่งผู้ช่วยอ่ามีผู้ช่วยหนึ่งคนผู้ช่วยเปิดไฟให้หน่อยผู้ช่วยเปิดแอร์ให้หน่อยผู้ช่วยตอนนี้หนาวจังลดแอร์ให้หน่อย ซึ่งตอนนี้ก็พัฒนามาถึงประมาณนั้นครับผมประมาณนั้นแต่ว่าการติดตั้งหรือว่าการใช้งานยังไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนทั่วไปเท่าไหร่ครับผมอาจจะต้องเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะด้าน นิดนึงนิดนึงครับผมแต่ว่าอันเนี้ยรูปนี้ที่ผมหามาครับหรือว่าจริงๆท่านบางท่านอาจจะได้ยินคำว่า ให้ เอ ไอ สร้างรูปให้อะครับผมผมก็พยายามสื่อสารว่ารีโมทอันเดียวเนาะ ท่านมีรีโมทหนึ่งอันและสามารถควบคุมได้ทั้งบ้าน ก็จะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับผมหรือจริงๆที่ท่านเคยอาจจะเคยเห็นก็คือเรื่องประตูประตูรั้วเนาะว่าเวลาไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกไปเลื่อนรั้วเองท่านกดรีโมท หรือท่านในอนาคตท่านบอกว่าเอ้ยผมคิดว่ามัน กดรีโมทเดี๋ยวก็ต้องเสียเวลาหาอีกอ่ะใช้เป็นระบบสั่งการเสียงเลยไหมใช้ระบบสั่งการเสียงเลยตอนนี้ผู้ช่วยถึงบ้านแล้วผู้ช่วยเปิดประตูบ้านให้หน่อยอ่ะคุณท่านก็สามารถสั่งจากโทรศัพท์ท่านหรือว่าสั่งจากรถของท่านได้ มันก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งเนาะที่เขาพยายามพัฒนาให้ไปสู่อนาคตมากขึ้นครับผม แล้วก็อันนี้ก็ยังอยู่ไกลตัวเนาะอันนี้ยังอยู่นอกตัว และถามว่ามีเทคโนโลยีที่อยู่ติดตัวเลยไหมผมก็เลยบอกว่าก็มีเหมือนกันครับเทคโนโลยีที่ติดตัวก็คือการตรวจสอบตรวจตรวจจับการล้มครับ อ่าต่อให้ใช้มือ ต่อให้ใช้ นาฬิกานาฬิกาอัจฉริยะสมาร์ทวอทช์เนี่ยครับแต่ปัญหามันก็ยังเกิดขึ้นเนาะว่า บางทีมือเราอาจจะแค่เหวี่ยงไปหรือว่าไปเอื้อมหยิบอะไรที่มันไวขึ้น บางแล้วตัว นาฬิกาเองก็ตรวจจับว่ามันคือการล้มนะแต่จริงๆแล้วท่านอาจจะไม่ได้ล้ม เพราะฉะนั้น ตัว เทคโนโลยีครับที่เขาต้องการแบบเป๊ะๆเลยนะก็คือไปติดที่ตัวท่านเองเลย เราจะล้มไม่ล้มอะครับ เอ่อณงานวิจัยสมัยนี้ล่าสุดนะครับเขาเลยบอกว่าให้ดูการเคลื่อนไหวของสะโพกครับผม เนาะเพราะว่าสะโพกอยู่กึ่งกลางของเรากึ่งกลางของตัวเราอะครับและทีนี้จะเป็นตัวที่มีส่วนน้ำหนักเยอะพอตัวครับผมเพราะฉะนั้นการที่พบการเคลื่อนไหวของสะโพกที่ผิดปกติเนี่ยครับจะเป็นตัวทำนายได้ว่าท่านจะล้มหรือเปล่าอ่าเริ่มตั้งแต่ทำนายเลยนะยังไม่ล้มเลยนะการจะเริ่มการทำนายแล้วว่าตัวท่านเองกำลังจะล้มหรือเปล่า อ่ะแล้วก็ถ้าสมมติอย่างเงี้ยครับเอ่อเราสามารถทำงานวิจัยเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆหรือแม้กระทั่งว่า เอ่อเราหาความสัมพันธ์อย่างหนึ่งที่มันมีความสัมพันธ์ดีมากเลยเราอาจจะเห็นเทคโนโลยีในอนาคตนะครับว่าเฮ้ยเทคโนโลยีตัวนี้นะสามารถเตือนท่านล่วงหน้าเลยด้วยซ้ำว่าตอนนี้ท่าน ควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ซึ่งมันก็เกิดได้ครับในกรณีที่ท่านอาจจะเป็นกล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรงหรือสูญเสียมวลกล้ามเนื้อของขาไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเริ่มตรวจจับอะไรบางอย่างแล้วว่าเอ้ยกำลังจะล้มแล้วท่านควรอย่างน้อยไปพิงก่อนไหม อ่าพิงอะไรก่อน อ๋อยังอยู่ในขั้นวิจัยนะครับอันนี้อันนี้คือข้อมูลที่ผมได้มาล่าสุดเมื่อเดือน เอ่อ เดือนสิงหาครับต้นสิงหาปลายกรกฎาคมครับผมอันนี้อยู่ในอยู่ในสเกลงานวิจัยนะครับอยู่ในสเกลงานวิจัยอาจเราอาจจะได้เห็นต่างๆในอนาคตครับแต่ว่ามันออกมาในรูปแบบไหน เราอาจจะยังไม่รู้เราอาจจะยังไม่รู้ครับแต่ว่าทีเนี้ย เป็นไปได้มากที่สุดนะครับเขาอยากทำเป็นรูปแบบต่อไปครับผม ซึ่งรูปแบบต่อไปอันนี้ครับมีมีใครเคยรู้จักสองโปรเจกต์นี้บ้างครับ มีใครรู้จักสองโปรเจกต์นี้ไหมครับซึ่งโปรเจกต์ซ้ายครับมันอยู่ใกล้ธรรมศาสตร์มากเลยครับผมโปรเจกต์ซ้ายตรงนี้และโปรเจกต์ฝั่งขวาเนี่ยครับรู้สึกว่าผมจะอยู่ฝั่งบางพลีสมุทรปราการครับผมที่เขาคิดว่าจะสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มีมีท่านใดรู้จักไหมครับถ้าถ้าท่านใดรู้จักกดหนึ่งครับท่านใดไม่รู้จักกดกดศูนย์ได้ครับผมผม ผมอยากรู้ว่าเอ่อพวกข่าวพวกนี้มันไปถึงไปถึงกลุ่ม target ของเขากลุ่มที่เขาต้องการจะให้สื่อถึงหรือเปล่าครับ อ๋อใช่นะชื่อชื่อชื่อโรงแรมไอ้ชื่อชื่อสถานพยาบาลที่เขา connect ไว้ครับนะครับจากทีนฤบดินทร์แต่ว่าเป็นฝั่งขวาเนาะอันนั้นคือฝั่งขวานะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยครับ เขาจะเป็นสองสองชื่อละกันตัวจิม จิมเวลบีอิงอะครับตัวนี้ครับจะอยู่ใกล้ๆกับมอกรุงเทพตัวก่อนถึงมอกรุงเทพประมาณ ห้าร้อยเมตร น่าจะประมาณประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผมอยู่ จะอยู่ถัดกับเอ่อจะอยู่ก่อนถึงปั๊มคอนโดถ้าสมมติใครอยู่แถวนี้เนาะ อยู่ในระหว่างก่อสร้างครับทุกอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้คือเป็นแค่ตัว เอ่อตัวงานออกแบบครับผมเขากำลังก่อสร้างแล้วพยายามโปรโมทขายอยู่ผมก็อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นเกมเขาเนาะเผื่อเผื่อท่านใดสนใจแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ซึ่งตัวนี้ครับเขาก็เริ่มเห็นเรื่องสังคมสูงวัยเนาะ แล้วการออกแบบอะครับเขาก็จะใช้แนวคิดนะครับที่เปลี่ยนไปว่าเอ่อการอยู่คอนโดอาจจะเป็นการตอบโจทย์ของสูงวัยมากขึ้นเพราะหนึ่งคือท่านไม่ต้องขึ้นลงบันไดเยอะ ท่านอยู่ห้องท่านต้องการออกมาท่านก็ใช้ลิฟต์ในการเคลื่อนที่ ในการเคลื่อนที่ขึ้นลงแล้วสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนนะครับก็คือพื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่ส่วนกลางครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ตอบสนองกับสังคมสูงวัยมากขึ้นว่าท่านสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเพิ่มขึ้นได้ไหมอ่าหรือท่านต้องการพื้นที่ที่จะต้องการเดินมากขึ้นเขาก็จะออกแบบตัวนี้ครับมาเพิ่มขึ้นครับซึ่งเช่นเดียวกับตัว Senior Complex ครับ Senior Complex Project เหมือนกันครับว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ตัวโรงพยาบาลสร้างขึ้นมาครับ ว่าต้องการว่าต้องการให้เป็นแหล่งชุมชนของสูงวัยแต่ด้วยตัวนี้ครับมันจะยังค่อนไม่ค่อนข้างยังค่อนข้างไม่เห็นเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ แต่ว่าเขาพยายามต้องการสร้างตัวนี้ขึ้นมาอยู่ครับก็ลองศึกษาข้อมูลได้ครับลองศึกษาข้อมูลได้ครับผม อ่ะโอเคครับ ก็ตัวเทคโนโลยีที่มีอยู่รอบตัวท่านนะครับ ก็จะจริงๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ผมก็จะเป็นข้อความให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ แม้จะยากแต่ว่าบางทีเราสู้สักอย่างเรารักษาเราเพื่อเรารักษาสิ่งสำคัญอะไรบางอย่างไว้เช่นสุขภาพของท่าน หรือว่าเจาะลึกไปไปมากกว่านั้นก็คือ ท่านต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อของท่านนะครับ แน่นอนครับจิตดีมีร่างกายดีจิตใจก็ดีตามครับ หรือไม่จิตใจดีเดี๋ยวท่านก็สร้างร่างกายของท่านให้ดีขึ้นได้ครับผม ทีนี้ผมมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าท่านใดสามารถ พิมพ์ใน ตัวแชทตัวตัวแชทได้มากน้อยแค่ไหนครับ ก็เดี๋ยวลองลองทำกิจกรรมหลังจากนี้ก็ได้ครับผม ทีนี้ครับ ทุกคนรู้จักหน้านี้ดีครับว่ามันคือแป้นพิมพ์เนาะในตัวโทรศัพท์ของท่าน เวลาท่านจะต้องพิมพ์อะไรสักอย่างมันจะขึ้นหน้านี้ออกมา ซึ่งตัวฝั่งฝั่งซ้ายของท่านนะครับ ก็คือ Apple เนาะฝั่ง Apple จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วฝั่ง Google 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 Keyboard หรือว่าฝั่ง Android ครับ ก็จะเป็นอย่างฝั่งขวา ทีนี้ครับ เวลาท่านพิมพ์ ท่านจะต้องการพิมพ์อะไรครับ อ่ะอย่างเช่น มีใครอยากจะลองพิมพ์ ประโยคนี้ไหมครับ ลองพิมพ์ประโยคนี้ส่งมาในในช่องทางแชทได้ครับ ลองพิมพ์ดูก่อนได้ครับ เนี่ยผมชอบมากเลยของเขาก็ดอยอาตัว มีมีมีท่านท่านลองพิมพ์ อยากจะให้ท่านลองพิมพ์ดูนี้นะครับบททดสอบครั้งนี้ไม่จะยากแต่เราพยายามเพื่อให้สำเร็จเนี่ยครับ ผมจะมีอยู่สามประโยคครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเนื่องจากเดี๋ยวเวลามันจะนานเนาะแล้วเดี๋ยวผมอยากจะให้ท่านลองเรียนรู้เทคโนโลยีอย่างหนึ่งแล้วกันเพื่อช่วยช่วยอะไรบางอย่างช่วยอะไรบางอย่างให้ท่าน อยากมีมีใครอยากทดลองลองพิมพ์มาได้ครับสักประโยคหนึ่งก็ได้ครับสักประโยคหนึ่ง ใช้เวลานานนิดนึงครับผมผมเข้าใจครับเพราะว่าแม้กระทั่งผมพิมพ์เองผมก็อยากอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับมีมีท่านใดอยากอยากลองอยากลองร่วมกิจกรรมลองดูได้นะครับหรือว่าจะลองร่วมกิจกรรมที่หลังได้นะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยว ตัวสไลด์ตัวตัวสไลด์พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอทิ้งไว้กับตัว ทางโรงเรียนนะครับผม ไอ้ผมชอบผมว่าผมต้องมีต้องมีคนพิมพ์อายุเป็นเพียงตัวเลขครับผม <laughs> ผมผมจงใจครับต้องต้องขอโทษด้วยครับคุณรัตนาครับเพราะว่าผมผมจงใจให้ให้เป็นประโยคยาวครับผม อ่ะทีนี้ครับทีนี้ครับ อ่านั่นแหละครับที่ที่คุณรัตนาบอกมาครับว่าเอ้ยประโยคมันยาวจังกว่าจะพิมพ์เสร็จอ่ะมันเสียเวลาก็เลยจริงๆอะครับมันเลยมีเทคโนโลยีหนึ่งในโทรศัพท์ของพวกท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPhone ไม่ว่าจะเป็น Android มันจะอยู่ขึ้นมันจะขึ้นอยู่กับตัว แป้นพิมพ์ของท่านเอง ซึ่งเทคโนโลยีนี้ครับจะเรียกว่าเปลี่ยนเสียงพูดให้เป็นตัวหนังสือ อ่าเปลี่ยนเสียงพูดให้เป็นตัวหนังสือเนาะซึ่งอันนี้ครับท่านสามารถเอาไปใช้อะไรต่างๆนานาได้อีกเยอะเลยเพราะว่าหลายๆท่านนะครับอาจจะเป็น บันทึกเสียงเนาะอ่ะหลายๆท่านอาจจะไม่ไม่ชอบเพราะว่าเอ้ยเราเรายังคิดไม่ดีเลยเรายังคิดไม่รู้เลยว่าจะจะให้มันเป็นประโยคพูดยังไงแล้วเราอัดเสียงแล้วส่งไปเนาะแล้วก็คนฟัง ก็ไม่รู้ว่าคนคนที่เราส่งไป อ่ะ ใช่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  ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ อ่าใช่ครับให้เพี้ยนมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆของมันคือเอ่อต้องพูดทีละประมาณสองสามคำครับต้องพูดทีละประมาณสองสามคำก่อนเพราะว่าถ้าเราพูดเป็นประโยคไปเลย หรือว่าเราพูดเร็วเกินไป ตัว ตัวเปลี่ยนเสียงให้เป็นคำพูดเนี่ยครับมันก็จะเอาไปรวมคำครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นข้อเสียเนาะ ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ผมเห็นในต่างประเทศในบางท่านครับสูงวัยบางท่านเขาเอาไว้คุยกับตัวแชทนะครับ ChatGPT บ้าง Gemini บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนแก้เหงาเขาเนาะเพราะบางทีเขาเขาอาจจะแบบเฮ้ยมีเวลาว่างชั่วโมงนึงแต่ว่าเรายังไม่รู้จะคุยกับใครดีก็อาจจะมานั่งคุยกับ ChatGPT หรือว่าคุยกับ Gemini แก้เหงาก่อนนะครับทีเนี้ยครับผมก็จะเลยสอนเร็วๆว่าในตัวสองแป้นพิมพ์อะครับผมของฝั่ง Apple เองมันก็จะมีอยู่ตรงใกล้ๆเปลี่ยนภาษาครับแต่ว่าตัวฝั่ง Google น่ะจะไปอยู่ฝั่งนู้นเลยขวาบนเลยแต่ว่าระวังนิดนึงเพราะว่าถ้ากดผิดมันก็จะไปกดตัวส่งข้อความเนาะก็อาจจะต้องระวังนิดนึงระวังนิดนึง ทีนี้ครับทีนี้ครับ ท่านก็จะเห็นแล้วว่าในประโยคเดิมนะครับสามประโยค ถ้าสมมุติทำได้ มันก็จะมีเร็วขึ้นมันก็จะใช้เวลาน้อยลงนะครับผม ทีนี้อาจจะค่อยๆค่อยๆพูดกับเขาพูดไปอ่านไปพูดไปอ่านไปก็จะเป็นการทำสมาธิไปในตัวด้วยเนาะว่าเอ้ยโอเคมีใครมีท่านใดอยากจะลองส่งบทสวดอย่างเงี้ยครับอ่าเราออกเสียงถูกไหมเราออกเสียงให้คอมพิวเตอร์เข้าใจเราไหมว่าเสียงที่เราสวด สวดมนต์ในแต่ละครั้ง มันถูกต้องหรือเปล่าอ่าทีนี้ลองดูครับอยากลองดูได้ครับ อยากอยากให้อยากให้พวกท่านลองดูครับกับตัวเทคโนโลยีตัว เปลี่ยนเสียงคำพูดให้เป็นตัวหนังสือครับผมลองดูครับแล้วลองลองส่งข้อความกลับมาที่ช่องแชทได้ครับผม จะต้องต่อสู้ ต่อสู้กับต่อต่อสู้รบกับตัวโทรศัพท์ที่หนึ่งอ่ะก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนเรียนรู้มาประมาณหนึ่งนะครับผมก็อาจจะใช้เวลานิดนึงครับแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ที่ให้ท่านฝึกแล้วกันให้ท่านให้พวกท่านได้ได้ฝึกกันว่าเอ้ยเทคโนโลยีจริงๆมันก็ มีข้อจำกัดอ่าต่อให้มันดีมากเลยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจข้อจำกัดเนี้ยมันก็เป็นตัวช่วยอะไรต่างๆของเราได้เยอะครับหรือว่า ผมว่ามีบางท่านนะครับเคยไปพบแพทย์และแพทย์บางท่านนะครับเขาใช้เครื่องอัดเสียง ผมผมผมยังทันอยู่แพทย์แพทย์บางท่านยังใช้เครื่องอัดเสียงในการในการจดบันทึกการรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สุดท้ายแล้วผมก็เคยถามแพทย์ไปว่าเออสุดท้ายแล้วเขาไปทำอะไรต่อเขาบอกสุดท้ายเขาต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวตัวหนังสืออยู่ดี โอ้มีส่งมาเฮ้ ครับผม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะทีนี้ครับอ่ะตอนนี้ก็คือจริงๆก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้เนาะแต่ว่าทีนี้อย่างมันจะมีเรื่องนึงที่ผมติดไว้เรื่องสุดท้ายอะครับที่ยังไม่มีคำบัญญัติภาษาไทยตัว performing artist in medicine นะครับผม ผมก็เลยขอจะขอนำเสนอนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมทางความคิดที่ผมพยายามนำเสนอนำเสนอต่อทางด้านวิจัยเองนำเสนอต่อด้าน สาธารณสุขเองด้วยแล้วก็สุดท้ายครับพยายามติดพยายามสื่อสารไปถึงตัวคณะสังคมสงเคราะห์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อการเอาตัวความคิดตัวนี้ครับนวัตกรรมความคิดใหม่ๆตัวนี้ครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับผมแล้วเราไม่ต้องคิดค้นอะไรใหม่เลย อะไรใหม่เลยครับเราแค่ใช้สิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยครับในการรักษาในการ บำบัดหรือว่าในการฟื้นฟูอะไรบางอย่างเนี่ยครับซึ่งผมก็เลยแปลเป็นไทยคร่าวๆครับมันก็คือ การเอาความรู้ทางด้านแพทย์นะครับมาประยุกต์ใช้กับศิลปะการแสดงผมใช้คำว่าศิลปะการแสดงนะเพราะว่าคำว่า performing art มันแปลว่าศิลปะการแสดง โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ่อผมต้องการผมต้องการให้เป็นอย่างนั้นครับผมก็คือการใช้ดนตรีบำบัดเพื่อทางด้านกายภาพการด้านขยับแขนขาหรือว่าการขยับตัวปลายนิ้วตัวมืออย่างเงี้ยครับแล้วตัวผลประโยชน์ของเขาอะครับมันก็จะมีมากมายหลายอย่างเลยครับแม้กระทั่งว่ารักษามวลกล้ามเนื้อถ้าท่านใช้อย่างเหมาะสมและระยะเวลาอย่าง เพียงพอท่านก็สามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อของท่านได้ท่านก็สามารถเดินช้อปปิ้งได้มากขึ้นอ่าประมาณนี้ครับผม มันก็สามารถใช้ได้หลายๆแนวเลยครับแต่ว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่ค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างใหม่ครับแล้วก็ยังมีอยู่แค่ในประเทศเดียวก็คืออเมริกาครับที่สามารถเอามาใช้ออกมาเป็น ตัวคลินิกของนักดนตรี ก็ยังค่อนข้างเฉพาะเจาะจงอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าเราสามารถเอามาใช้ในสังคมต่างๆผมขอใช้รวมทุกสังคมในประเทศไทยอะครับผม มันก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เออกิจกรรมกิจกรรม กิจกรรมเป็นหมู่คณะของสูงวัยรวมตัวกันเพื่อเล่นดนตรีไทยอ่ะเราก็ได้อนุรักษ์ประเพณีไทยด้วยสืบสานประเพณีและอีกทั้งก็ยัง กายภาพบำบัดของเราเองด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูได้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแต่ว่าทีนี้ครับมันมีปัญหานิดนึงตอนที่ผมทำงานของปริญญาเอก ซึ่งผมศึกษาเกี่ยวกับเครื่องดนตรีสายอ่า ดนตรีเครื่องสายก็จะใช้มือจะใช้นิ้วเล่นเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วทีนี้ครับมันมีปัญหาตรงที่ว่านักดนตรีส่วนใหญ่อะครับเขาเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพเนื่องจากการซ้อมที่ยาวนานเนื่องจากการเล่นที่ไม่ได้มีการพักผ่อนหรือว่าเราจะได้ยินกันบ่อยๆครับว่าถ้าอยากเป็นนักดนตรีที่ดีก็ต้องซ้อมอย่างไม่หยุดไม่หย่อน อ่าซึ่งจริงๆแล้วครับตัวร่างกายของคนเรา มันก็ต้องมีจุดที่เราต้องการพักผ่อนด้วย เออผมอยากผมอยากผมอยากใช้คำนั้นเหมือนกันครับขอบขอบคุณคุณ เอ่อเทิดพงศ์ครับผมจริงๆผมอยากอยากใช้คำนั้นเหมือนกันครับคุณศิลปะการแสดงบำบัดนะครับแต่ว่าทีเนี้ยครับเรา มันมันมันจะยังมันถ้าใช้คำว่าบำบัดมันจะไปอยู่ที่สองคำสุดท้ายครับผมคือกายภาพบำบัดกับเวชศาสตร์ฟื้นฟู แต่ว่าตัว medicine ตัวคำว่า medicine เองเลยมันคือเป็นการแพทย์นะครับผม อ่ามันก็อาจจะ อ่าเชียร์คิดว่าได้ก็ได้ครับผมอาจจะเป็นหน่วยย่อยหนึ่งครับหน่วยย่อยหนึ่งที่เราเอาความรู้องค์ความรู้ตัวนี้ครับเอาไปใช้ในการบำบัดตัวร่างกายของเราเองครับผม อ่ะโอเคครับผม อ่ะกลับมาที่นักดนตรีเนาะนักดนตรีครับก็เกิดเลยเกิดปัญหาเหล่านี้ครับว่าเฮ้ยเขาซ้อมนานเกินไปแล้วเขาไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ยกน้ำหนักเยอะหรือว่าเขาไม่ได้แบกของที่หนักมาก ทีนี้ครับในการใช้งานกล้ามเนื้ออย่างยาวนานครับสิ่งที่เขาสูญเสียไปเรื่อยๆก็คือระบบการควบคุมกล้ามเนื้อหรือว่าตัวมวลกล้ามเนื้อเล็กๆครับที่มันแอบซ่อนอยู่ มันก็เลยก่อเกิดให้เกิดโรคโรคอุบัติจริงๆไม่ใช่โรคอุบัติใหม่ครับเขาพยายามรวมกลุ่มใหม่แล้วกันเราจะเรียกว่า overuse syndrome หรือว่าโรคต่างๆที่เป็นการหักโหม ตัวกล้ามเนื้อมากเกินไปอะครับผมซึ่งในทางสถิติครับของตัวฝั่งออสเตรเลียเองเขาก็บอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะของนักดนตรีที่เข้าร่วมแบบทดสอบนี้ครับว่าเออเขากำลังประสบปัญหานี้อยู่ครับผมซึ่งองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวที่จะคอยเอามา balance หรือว่าจะเป็นคนเอ่อเอาไปใช้ในทางสองด้านนะครับว่าเฮ้ยนักดนตรีนักดนตรีควรจะต้องฝึกซ้อมแค่ไหน ถึงจะปลอดภัยหรือการที่เราเอาไปใช้กับกายภาพบำบัดเองเราก็ควรใช้เอ่อเราก็ควรทำเป็น session ครับหรือถ้าทำเป็นห้องเรียนห้องนึงที่ไม่ควรนานเกินเท่าไหร่ครับผมซึ่งอันนี้อาจจะเป็นองค์ความรู้ใหม่นิดนึงซึ่งเอ่อผมก็จะพยายามทำครับอันนี้ต้องใช้ว่าอาจจะใช้พยายามทำเพื่อให้ออกมาสู่สังคมได้ ในที่สุดครับผมโอเคครับก็จะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยตัวนี้ครับ อัตตาฮเวคิตังเสยโยครับผมก็ ผู้ชนะตนเองก็คือประเสริฐกว่าสิ่งอื่นใดแล้วครับผมก็คือชนะใจตนเองเนาะ ในการทำสิ่งต่างๆที่อาจจะยากนิดนึงแต่ว่ามันอาจจะดีอ่ามันก็จะลิงก์สู่คำแรกเนาะว่าการไม่มีโรคเป็นได้ครับผมโอเคครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่มารับฟังวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงครับผมโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับก็ต้องขอบคุณทางวิทยากรอาจารย์เกียรติบดินทร์หวังเลิศพานิชมากนะครับที่ให้ความรู้ต่างๆหลากหลายมากและมีประโยชน์มากๆกับท่านนะครับก็จริงๆเลย ก็การใช้เทคโนโลยีต่อสุขภาพในปัจจุบันนะครับมันมีหลากหลายมากแล้วก็วันนี้ทางวิทยากรเองก็มีกิจกรรมเล็กน้อยให้ท่านได้ลองปฏิบัติและลองทำดูคือเป็นการพูดออกมาให้ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับเป็นข้อความนะครับข้อความอาจจะเพี้ยนผิดผิดบ้างนะครับก็ อาจจะเรื่องของสัญญาณหรือวิธีการพูดของเราอาจจะยังไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างนี้ครับก็ค่อยๆปรับไปแต่อย่างน้อยตัวเราเองนะครับจะได้ไม่ต้องก้มกดโทรศัพท์ตลอดเวลานะครับหลังก็ปวดอะไรอย่างเงี้ยลองดูวิธีเทคโนโลยีก็มีประโยชน์อย่างนี้นะครับใช้ให้ดีก็มีประโยชน์แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดอาจจะเกิดโทษเหมือนกันครับผม ขอบคุณวิทยากรมากๆนะครับความรู้ในวันนี้อัดแน่นจัดเต็มเลยครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเนื้อหาสัปดาห์สุดท้ายนะครับเป็นคลาสเรียนที่เก้านะครับอาทิตย์วันศุกร์ที่สิบเก้ากันยายนนะครับสำหรับนักเรียนผู้สูงอายุทุกท่านเนาะก็เป็นวันสุดท้ายของโครงการแล้วเราก็จะมีพิธีปิดเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงสิบห้าหรือประมาณครับไม่เกินสิบห้านาทีแต่แล้วก็ในวันนั้นนะครับก็จะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันครับก็จะเป็นอาจารย์จากอีกฝั่งศาสตร์วิชานึงครับเราอยู่คณะพยาบาลเนาะต่อมาก็จะเป็นศาสตร์ฝั่งวิชาของสายสังคมกันบ้างนะครับมาจากวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป่วยอินทากรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นรองศาสตราจารย์ดรสารชายศรีสันนะครับท่านก็จะมาบรรยายหัวข้อการสร้างความสุขด้วยงานทางสังคมครับผมคิดว่าหัวข้อนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่าน อ่ามากๆเหมือนกันนะครับในเรื่องของการ ใช้ชีวิตการดำรงซึ่ง ความสุขด้วยงานทางสังคมต่างๆที่ทางอาจารย์จะ สอนแล้วก็บอกให้ฟังหรือบรรยายให้ฟังในสัปดาห์หน้านะครับ โอเคก็สำหรับการรับเกียรติบัตรนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับพิมพ์ชื่อตัวเองนะครับลงในโน้ต เอ่ออ่าลงในซูมก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมได้รวมรายชื่อนะครับเพื่อทำเป็น เกียรติบัตรให้กับทุกท่านนะทั้งนี้ทั้งนั้นทางโครงการไม่ได้ fix นะครับว่าทุกท่านจะต้องมีเกียรติบัตรได้รับนะครับเนื่องจากเป็นโครงการฟรีเนาะตัวเอกสารที่ได้ก็จะเป็นเป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ พี ดี เอฟ นะครับท่านก็อาจจะไปดาวน์โหลดและปริ้นออกมานะครับแต่ ด้วยความที่เราไม่มีงบโครงการครับแต่ถ้าในอนาคตเรามีสปอนเซอร์เรามีการสนับสนุนงบประมาณที่เพียงพอเราอาจจะทำเป็น paper และปริ้นส่งไปให้ทางบ้านให้กับทุกท่านนะครับผม โอเคอย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าพบกันอีกครั้งนะฮะแต่งตัวสวยๆเรารอได้เลยนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องมีการเปิดกล้องทักทายกันนิดนึงนะครับที่พิจิตรด้วยความที่อ่าก็จะมีจาก คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ธรรมศาสตร์มาร่วมกล่าวปิดในวันนั้นด้วยนะครับ โอเค อาจารย์มีข้อมูลอบรม Caregiver พร้อมปฏิบัติช่วงสิ้นปีนี้ไหมคะ อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมอ่า mark ไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งข้อมูลในไลน์ให้ท่านอีกทีนะครับ โอเคคุณปิยธิดานี่ผมรับทราบแล้วนะครับผม โอเคครับก็วันนี้ก็ใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงที่เรียกว่า มีประโยชน์นะหาจัดเต็มมากๆครับ แล้วก็ อ่าก็ชั่วโมงแล้วเนาะวันนี้จบคลาสแล้วครับนักเรียนทุกท่านเดี๋ยวผู้จัดการโรงเรียนก็ขออนุญาต กล่าว อ่าปิด คลาสในวันนี้นะครับผมแล้วเจอกันอีกทีวันศุกร์ที่ สิบเก้า นะครับทุกท่านในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเป็น สิบห้า นาทีเพื่อให้เรามาเซตระบบมาพูดคุยกันเล็กน้อยเนาะเพื่อให้เวลาเริ่มบรรยายจริงๆเราจะได้อาจจะไม่ต้องติดขัดปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดครับไม่ว่าจะเป็นเสียงหายไม่หลุดภาพไม่ติดเราจะมาพูดคุยกันถึงแนวทางการแก้ไขต่างๆเกิดขึ้นนะครับรวมถึงตัวทีมงานด้วย ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกหรืออาจจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในช่วงเริ่มต้นนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันนะ โอเคครับอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวไฟล์เดี๋ยวใช้ไฟล์